มาเลย
เป็นอนุสรณ์
แล้วค่อยค่อยมูฟไป
โอเคนะครับผมคุณแมวซัส
อยู่ตรงใต้สะพานนะคะ
ทั้งหมดฮะมาถ่ายรูปเลยฮะลงมาเลยฮะด่วนเลยคุณจึ๊กครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
รีบทำเวลา
เราขอนะ
ทีมงานทีมงานมารวมตัวฮะทีมงานมารวมตัวเลย มารวมตัวนี่นะ
ค่ะอยู่ที่
อุ้ยขีดน้ำหายเลยว่ะ
เฮ้ยอันนั้นก็ทำอะไร
รวมตัวแล้วรวมตัวรวมตัว
ที่ไฟที่ไฟที่แฟร์นี่ที่แฟร์คุณคุณแมนที่แฟร์นี่ สะพานสองดีกว่า
โอเคโอเคกำลังวิ่งลงไปนะ
ครับ
โอเคไหม
เอาเอาเอาสะพานรถไฟ
ยิงหมด
ถนนก็ได้
ถนนดีกว่า
มันไม่บัก
เฮ้ยถนน
ถนนที่ผมไอ้ภูเขาจะได้
เฮ้ยเฮ้ยโผล่มาจากไหนวะเนี่ย
เออ
ใครเป็นคนถ่าย
เป็นสโคปได้ ผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้
อ่าจัดจัดแจ้ง
มีอาหาร
ได้ด่วนเลยดิด่วนด่วนเลยผมขอด่วนเลยได้ปะเนี่ย ผมนับหนึ่งถึงสิบครบเลยนะครบเลยนะหนึ่งถึงสิบอ่ะผมครบเลยนะอย่าเพิ่งห่วงกิจกรรม ครบเลยนะหนึ่ง ผมขอหนึ่งถึงสิบนะฮะรวมตัวให้นับนะฮะนะฮะ นับหนึ่งถึงสิบนะฮะเป็นภาษาจีนนะฮะ
มองมองมองคนไหนครับมองคนไหนครับ
นะฮะ มองผมนับหนึ่งถึงสิบนะฮะเป็นภาษาจีนนะฮะทุกท่านตัวครับไม่มองผมมองผมเลยมองหมอโอ๊คสุดหล่อครับผม
คนไหนวะ
คนนี้คนนี้คนนี้เลี้ยงหนึ่งครับตัวครับ
ผมว่ามาทั้งเซิร์ฟไม่ต้องโกงคนแล้วมาทั้งเซิร์ฟแล้ว
กลับหลัง
ทำไมผมอยู่ข้างหลังวะเนี่ยเนี่ยผมอะผม
หันทางไหน
แล้วทำไมผมอยู่ข้างหลังวะเนี่ยทำไมมันดึงไปวะ นี่ครับทางนี้ทางนี้
อ๋อโอเคครับผมเห็นแล้ว
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ซอมบี้
โอเคนะ
โอเคนะ
โอ้นะ
โอเคนะครับ
ครับผม
รีบถ่ายครับเร่งความเร็วรีบถ่ายครับ
เอ้ยคนแถวหน้านั่งดีกว่าผมว่าคนแถวหน้านั่งเลยดีกว่า
ถ่ายเลยนะถ่ายเลยนะเดี๋ยวโดนยิงหมู่
เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเคครับ
จะถ่ายต้องเข้าห้องน้ำครับ
เป็นธรรมเนียมนะฮะคุณต้องขึ้นสะพานนะครับ ใครที่ไม่ใช่ฮีโร่นะครับขึ้นสะพานนะครับตอนนี้เราเป็นการบังคับแล้วนะฮะขึ้นสะพานครับขึ้นสะพานด่วนใครไม่ใช่ฮีโร่ขึ้นสะพานครับด่วนฮะด่วน
คุณคุณชีสอยู่ไหน
ขึ้นไปบนสะพานครับ
ขึ้นไปบนสะพานครับ ธรรมเนียมนะครับ
อ้าวใครล่วง
อ้าวมีคนมีคนล่วงคนหนึ่ง
ครับ ไม่ใช่พวกเรา
ครับ
โอเคหยุดครับหยุด
ผมไม่มีแล้วครับผมผมให้คุณตั้มไปแล้ว
นั่งลงฮะนั่งลงฮะนอนลงครับ
ใครขึ้นแล้ววะ
นอนลงครับ
คุณตั้ม
ทำไมต้องขึ้นด้วยเนี่ย
เดี๋ยวทีเดียวนะครับเนี่ย
โอเคครับ คนที่ไม่ใช่ฮีโร่ที่ไม่ใช่ฮีโร่ขึ้นไปฮะแล้วก็ การทรงตัวครับ
ตั้มเอาลูกกระสุนมาขึ้นให้
โอเค
หันหน้าฝั่งนี้หันหน้าฝั่งนี้หนู
ขอกระสุน Mosin หน่อยสัก
หน้ามานี่
หน้ามานี่
เสียวมากครับ
หน้ามา
หน้ามา
อยู่นัดเดียวเอง
พี่ครับ
ยิงแล้วจะยิงพี่
เดี๋ยวลมมันเย็นอยู่เพื่อน
หน้ามาครับหันหน้ามา
โอ้ยโหดมากครับเนี่ย
เดี๋ยวผมใช้ไอ้นี่
ขอถ่ายรูปเถอะ
กับคนชุดสีน้ำเงินอ่ะว่ากับกระสุน
สุดยอด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับลมมันเย็นครับลมมันเย็น
พร้อมพร้อม
Mosin ไป
เงียบเงียบงานเงียบก่อนได้ไหมนี่เดี๋ยวให้คุณแมนสั่งหน่อยคุณแมนดู คุณแมนครับเช็คเช็คไลน์หน่อยเช็คไลน์หน่อยเช็คไลน์หน่อย
ได้ครับ
ให้คุณแมนเช็คไลน์หน่อยเช็คไลน์ผ่านไหมใครไม่ผ่านนะต้องถอย
ไม่ผ่าน
ผ่านไม่ผ่านถอยไปอีกครับถอยไปอีกถอยไปอีก
ครับ
ถอยไปอีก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 
ผมนี่
ถอยไปอีกสุดล้อ
อีกสุดล้อ
ไปอีกสุดล้อเฮ้ยเฮ้ย
คนที่เหมียวเหมียวเหมียวถอย
เหมียวเหมียวถอย
ผมตายได้นะถ้าผมตกอ่ะ
ว่าเหมียวได้ตาย
เสียวโอ้ยเสียวมากครับ
สีเหลือง
สีเหลืองถอยไปอีกกระเป๋าเหลือง
ถอยไปเหลืองฮะ
<laughs>
เหลืองฮะกระเป๋าเหลือง
ผมชอบว่ะ
มาอยู่ในเซิร์ฟเราแล้ว
โอ้ยครับ
นะฮะ
โอ้
ตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถอยไปอีกนิดนึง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 ถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึง
คุณแมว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 คุณจะตกอ่ะ
ถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึง
ถอยไป
เสียวทีเดียวครับ
พี่มีสูตรไหมครับขอสูตรหน่อยตอนนี้ผมสูตรดูเสียว
ถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึง
โอ้เสียวมากครับเนี่ย
กระบอกนี้ไว้ให้หน่อย
แล้ว พี่มีสูตร
เทคเทค Mosin กระบอกนี้ไว้ให้หน่อย
นานไปแล้วเดี๋ยวโดนต่อยกัน
ดูมันบอก
บนบนใครอยู่ปะ
มีคุณบูมอยู่
ลงมา
ผมไม่ยิงคนตาย
ลงมาแล้ว
เอาไงต่อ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 
เรียบร้อยฮะ
ผ่านไหมครับเนี่ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดใช้ได้
โอ้รอดครับ ตอนลุกนี่แหละเสียวสุดแล้วครับตอนลุก โอ้ตอนลุกเสียวสุดแล้ว
ครับครับ แล้วก็แล้วก็
ค่อยบิดขวา
เมื่อเราเป็นคนไทยเราเป็นคนไทยนะครับผมจะต้องผมจะต้อง ขอพวกทุกๆคนที่เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยคุณเหมียวคุณเหมียว
โอ้เสียวเสียว โอ้เสียวมากครับ
คุณเหมียว
อย่าเบียดกันครับ
เบียด
อย่าเบียดกันนะครับ
โอ้ย
ไม่กิน
ไปแล้วหนึ่ง
โอเคครับ
ลงมานะครับ
ลงลง
ได้ยินไหม
ลงได้เลย
ครับลงมาครับลงมาลงมาแล้วก็ต้องร้องเพลงให้ผู้พันผู้พันเราฟังนะครับทุกทุกท่านที่ไม่ใช่ฮีโร่ลงมาแล้วก็มาร้องเพลงชาตินะฮะ
เฮ้ยผมว่าผมฮีโร่นะผมขึ้นมาใหม่วะ
นะครับลงมานะฮะใครที่ไม่ใช่ฮีโร่ลงมาแล้วก็มาร้องเพลงชาตินะครับผม ครับเป็นธรรมเนียมของเรานะฮะในเมื่อเราเป็นคนไทยครับผมเรามาต้องต้องร้องเพลงชาติให้ผู้พันเราฟังนะฮะ
ตอนเขาร้องปุ๊บทั้งหมด
เราจะให้โอกาสคุณแมวแมวซัดนะฮะร้องเป็นคนแรกนะครับผมร้องเพลงชาติให้เราฟังนะทุกท่านยืนตรงนะครับ นิดนึงนะครับผมแจ้งไว้นิดนึงนะฮะผู้พันของเรานะฮะถึงแม้จะเข้มแข็งยังไงก็แล้วแต่นะครับผู้พันเราก็เป็นเกย์นะครับผม
เฮ้ย
นะฮะ
เกลียดเลย
เอ้ย
โอเคครับผม
วันนั้นก็ตรงไป
ร้องเพลงชาตินะฮะนะครับรอฟังครับทุกท่าน
พร้อมแล้วนะประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
อะไร
เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ
เรายิงปืนขึ้นฟ้า
แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สลาเลือดทุกอยากเป็นชาตรี
ไม่ใครวะไม่ใคร
ทะเลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโย
โอเคครับโค้งคำนับครับพร้อมครับ ยิงปืนขึ้นฟ้าครับทีมงานเรายิงปืนขึ้นฟ้านะฮะ
พอพอ
ลูกกระสุนโมซินโอ้โห
เรา แยกย้ายแยกย้ายตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้คุณแมวซัดเขา
พวกเราทีมเราทีมเราขอบคุณมากครับคุณแมวซัดครับวันนี้สนุกมาก
ขอบคุณมากฮะผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณทางทีมฮีโร่ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
โชคดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ